ก็สวัสดีค่ะ ก็คือเรามีคลิป unbox ไว้อยู่ด้านหน้าคลิปเลยนะ ก็ทุกคนก็คงเห็นมาแล้วแหละ แล้วก็อันนี้เป็นคลิปแยกนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าคลิปนั้นเรารีวิวไว้ได้ไม่ดีมากเลยนะคะ เราก็เลยโอเคมาทำคลิปแยกให้นะ เพราะว่า นั่นแหละ ก็นี่นะคะเป็นของรักพิมพ์ของเดือนกุมภานะที่เราสั่งมานะ ก็ สั่งเล่มต่อแล้วก็มีลิขสิทธิ์ใหม่อยู่2เล่ม นะ เดี๋ยวเรามาดูลิขสิทธิ์ใหม่กันก่อน ลิขสิทธิ์ใหม่นะคะ เรื่องตำนานดาบและคทาวิกตอเรีย เล่มนี้ก็คือแบบโดนป้ายยามาจากช่อง พี่อันนั้นเลยนะ แต่แบบคือเราสั่งก่อนนะแต่เราไม่รู้ในเรื่องเราก็เลยไปดูในเรื่องมาก็แบบน่าสนใจดีนะคะ จะชอบพี่โอไฮโอนะคะ คือเห็นว่าแบบเป็น god tier พี่เขาเลยแล้วก็เราก็ต้องลองมาอ่านดูนะประมาณนี้ เดี๋ยวเราแกะเราไม่มีถุงซิปนะเราก็เลยแบบยังไม่อยากแกะเท่าไหร่ ต่อมานะคะเล่ม2นะคะ ก็จะเป็น เป็นลิขสิทธิ์ใหม่เนาะเป็นหลานจอมปราดจอมปราดเกิดใหม่ดันโดนทิ้งซะงั้นนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ปกก็ประมาณนี้นะ หลังนะ15บวกนะ เป็นแนวแฟนตาซีใช่ปะ น่าจะใช่นะ ต่อมานะคะ มาดูเล่มต่อกันบ้างนะ ก็จะเป็นปฏิบัติการลับนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ คือเราสั่งมาแล้วก็เลยรวมๆกันมาเลยก็ได้นะ มีของค่ายพินิจเรานะ เล่ม6นะ ถือว่าเล่ม7ต่อมานะคะ เป็นหนุ่มเย็บผ้านะคะ เล่ม7นั่นเองนะ คือมีอนิเมะแล้วก็คือยังไม่ได้ตามดูเลยนะ เป็น love com นะที่แบบ ต่อมานะคะ เกิดใหม่เป็นสลามนะคะ ก็เล่ม19นะ เป็นเล่มต่อจากอนิเมะแล้วนะ แต่ยังไม่รู้ว่าตอนไหนหน้าไหนนะก็เป็นเล่มต่อจากอนิเมะซีซั่น2แล้วนะ รู้สึกดีใจมากเลยอะเพราะจะอ่านนะ ต่อมาเป็น สาวลืมแว่นนะคะ เล่มนี้เล่ม2นะ รู้สึกว่าปกก็สวยนะ ยังคงคอนเซปต์บางอยู่นะ ประมาณนี้นะคะ แนว love com ต่อมานะคะ ตำนานผู้กล้าหยุดเวลานะคะ ไม่ใช่ตำนานผู้กล้าหยุดเวลานะ เล่ม2นะคะ ที่เราซื้อเล่ม1มาแล้วเรียบร้อยนะ ก็เป็นแนวนี้เลยนะ ต่อมานะคะ เล่มนี้ก็คือสารภาพรักนะคะ คือตอนแรกเราจะไม่เก็บใช่ไหมแล้วเหมือนเราลงคลิปยังอาจจะยังไม่ได้ลงหรืออาจจะลงแล้วนะคะ ก็เล่ม21นะคือเราตามเก็บแล้วนะ เริ่มเข้าเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ ต่อมานะคะ เป็นเรื่องรักรักรักของ จากแฟนสาว100คนนะ เล่ม3นั่นเองเป็นเล่มต่อนะก็เล่มนี้เราก็ตามเก็บนะ ประมาณนี้เลยนะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ยังไม่แกะให้ดูนะ เพราะว่าปกติเราจะแกะให้ดูเพราะว่าเรามีถุงซิปนะ แต่ว่าอันนี้คือเราไม่มีถุงซิปถุงซิปเราหมดนะ ก็เลยไม่แกะให้ดูนะอ่ะ ก็เราก็ซื้อมาประมาณนี้นะคะ ก็เราไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะ เพราะว่าแบบช่วงนี้ไม่ว่างก็จะเป็นช่วงปิดเทอมแล้วก็จะมาลงให้เหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็เสียงก็จะมาแปลกๆนะก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้ขึ้นฟีดแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะ